ใส่น้ำตามที่ต้องการนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมค่ะ ใส่ส่วนต้นของขึ้นฉ่ายนะคะ แล้วก็ใส่หอมใหญ่ค่ะ ใส่เครื่องพะโล้ค่ะ นี่คือชุดตุ๋นยาจีนนะคะ เขาจะขายเป็นชุดแบบนี้ค่ะ แตงก็จะใส่ทุกอย่างที่เขาให้มานะคะ แต่ว่าจะใส่อย่างละครึ่งค่ะ เพราะว่าวันนี้ตีนไก่ของเราไม่เยอะค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปนะคะ แล้วก็ต้มน้ำให้เดือดค่ะ ให้เครื่องเทศของเรามีความหอมขึ้นมาค่ะ ใส่รสดีค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมค่ะ ใส่ซอสหอยนางรมค่ะ ใส่ซอสปรุงรสค่ะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำด้วยค่ะ เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลกรวดค่ะ ตั้งไฟให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ น้ำเดือดดีแล้วก็ใส่ตีนไก่ลงไปค่ะ เคี่ยวไปสักพักนะคะ ก็จะมีฟองลอยขึ้นมา เราก็พยายามช้อนฟองออกค่ะ น้ำซุปของเราจะได้ใสค่ะ ตั้งไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าตีนไก่จะเปื่อยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตีนไก่ตุ๋นของเราค่ะ จะนำไปใส่ในก๋วยเตี๋ยว ใส่ในมาม่า หรือว่าจะทำเป็นต้มเส้นตีนไก่ก็ได้ค่ะ รสชาติอร่อยเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะ และที่สำคัญหอมเครื่องเทศมากๆค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ